สัญญา หมายถึงความจำได้หมายรู้ เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งของชีวิต ทุกครั้งที่มีผัสสะ คือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก จะมีการบันทึกข้อมูลอัตโนมัติทุกครั้ง เปรียบเหมือนกับกล้องถ่ายรูป เรากดชัตเตอร์เมื่อไหร่ การบันทึกข้อมูลภาพจะเกิดขึ้นทุกครั้ง ถ้าเป็นกล้องสมัยก่อน จะบันทึกข้อมูลไว้ที่ฟิล์ม ถ้ากล้องสมัยปัจจุบัน จะบันทึกข้อมูลไว้ที่ memory card กล้องถ่ายรูปก็เปรียบเหมือนอายตนะภายใน รูปที่กล้องถ่ายก็เปรียบเหมือนอายตนะภายนอก ส่วนฟิล์มหรือ memory card ก็เปรียบเหมือนสัญญาที่เรากำลังศึกษาทำความรู้จักอยู่ตอนนี้เอง สัญญาที่ทำหน้าที่บันทึกเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นผ่านตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ จัดเป็นขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นว่าเป็นเราอย่างหนึ่ง ในบรรดาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นห้าอย่าง มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสัญญาขันธ์ คำว่าสัญญาหรือสัญญาขันธ์ แบ่งการทำงานออกได้เป็นสามช่วง คือจำได้ หมายรู้ และผุดขึ้น เมื่ออายตนะภายในกับอายตนะภายนอกกระทบกัน แล้วทำการบันทึกข้อมูลไว้ จะเรียกการทำงานของสัญญาช่วงนี้ว่าจำได้ ตอนที่บันทึกข้อมูลครั้งแรกนี้ จะบันทึกเฉพาะรูปร่างลักษณะของสิ่งนั้นๆเท่านั้น เช่น เห็นสิ่งมีชีวิตชนิดตัวเล็กๆ ที่มีสี่ขาน่ารัก ต่อมาเมื่อมีการบันทึกข้อมูลซ้ำอีกว่า สัตว์ชนิดนั้น สมมุติเรียกกันว่าแมว ต่อมาเมื่อพบเห็นสัตว์ชนิดนั้นอีกเป็นครั้งที่สอง เราก็จะรู้ได้ทันทีว่าสัตว์ชนิดนั้นคือแมว ตรงช่วงที่สัญญาทำหน้าที่รู้ว่าสัตว์มีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นคือแมวนี่เอง ที่เรียกว่าหมายรู้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัญญาเป็นอนัตตา เพราะสัญญาเป็นเพียงระบบการทำงานอย่างหนึ่งของชีวิตเท่านั้น และระบบนี้จะทำงานได้ ต้องอาศัยปัจจัยหรือองค์ประกอบมากมาย ไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง อย่างน้อยที่สุดก็ต้องอาศัยอายตนะภายในกับภายนอก และระบบสมองที่ปกติไม่พิกลพิการ ยิ่งระบบอายตนะภายในกับสมองเสื่อมสภาพลงมากเท่าใด การทำงานของสัญญาทั้งสองส่วนก็ยิ่งด้อยประสิทธิภาพลงมากเท่านั้น เพราะเหตุที่การทำงานของสัญญาอยู่เหนือการบังคับควบคุมของเรานี้เอง ท่านจึงว่าสัญญาเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่างเช่นตอนบันทึกข้อมูล เราจะสั่งการให้บันทึกข้อมูลเฉพาะสิ่งที่เป็นคุณแก่จิตใจเท่านั้น เขาก็หาได้ปฏิบัติตามคำสั่งเราไม่ เพราะเวลาบันทึกข้อมูล เขาก็บันทึกข้อมูลหมดทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่เว้นแม้กระทั่งข้อมูลก้อนขี้หมา ที่ผ่านมาทางจักขุทวาร เขาก็บันทึกเอาไว้ด้วย เนื่องจากสัญญาเป็นอนัตตาอยู่เหนือการบังคับควบคุมของเรา พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราสำรวมอินทรีย์ คือระมัดระวังอายตนะภายในให้มาก พยายามอย่าให้ไปกระทบกับอายตนะภายนอกโดยขาดสติควบคุม ไม่เช่นนั้นแล้ว มลพิษมากมายจะเกิดขึ้นแก่จิตใจ เพราะการบันทึกข้อมูลที่ไม่มีการคัดกรองของสัญญา ที่สำคัญอารมณ์ที่ก่อให้เกิดมลพิษแก่จิตใจนั้น บางอย่างเป็นฝ้าบังตาเราให้มืดบอดอีกด้วย ในเบื้องต้นเราเห็นการทำงานของเขา ที่อยู่เหนือการควบคุมของเราแล้วสองช่วง ต่อไป เราจะศึกษาการทำงานที่อยู่เหนือการควบคุมของเราช่วงที่สาม คือช่วงที่สัญญาผุดขึ้นจากประตูใจหรือมโนทวาร ก็จะยิ่งตอกย้ำความเป็นอนัตตาของสัญญาขันธ์ยิ่งขึ้นไปอีก การทำงานของสัญญาขันธ์ทั้งสามช่วงนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ในช่วงที่อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกกระทบกัน หลายๆช่องทางพร้อมกัน วิญญาณขันธ์ก็จะทำงานหนัก สัญญาขันธ์ในส่วนจำได้หมายรู้ก็จะทำงานหนักไปด้วย การผุดขึ้นของสัญญาจากประตูใจจึงได้โอกาสเกิดขึ้นค่อนข้างน้อย และแม้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างแผ่วเบา จนยากที่เราจะสังเกตเห็น แต่ในขณะที่เราอยู่ผู้เดียวในบรรยากาศที่เงียบสงัด การเกิดขึ้นของสัญญาจากช่องประตูใจนี้ จะเกิดขึ้นถี่มากชัดเจนมาก และมีพลังในการกระชากใจให้ไหลตามมากไปด้วย จนหลายคนที่มีกำลังสติอ่อน จะรู้สึกทรมานมากเมื่อยามต้องอยู่คนเดียว อย่างน้อยที่สุดมีทีวีเป็นเพื่อนก็ยังดี ในทางตรงข้าม การที่สัญญาผุดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลับเป็นอุปการะคุณแก่นักปฏิบัติธรรมอย่างมาก เพราะทำให้เห็นความจริงที่นำไปสู่การถอดถอนอัตตาตัวตนได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์ปฏิบัติธรรมมานานเท่าใด ผ่านครูอาจารย์มากี่สำนักแล้ว จะมีประโยชน์อันใด ถ้ายังไม่สามารถถอดถอนอัตตาตัวตนลงได้ ในการเรียนรู้เรื่องสัญญานี้ คนที่เคยเลี้ยงสัตว์ประเภทมีสี่กระเพาะเช่นวัว ควาย แพะ แกะ กวางเป็นต้น จะเข้าใจอุปมานี้ได้ง่าย โดยเฉพาะวัวควายซึ่งคนบ้านนอกจะคุ้นเคยมากกว่าสัตว์สี่กระเพาะชนิดอื่น จะพบว่าบางครั้ง มีการกินแบบเร่งรีบมาก เหมือนกับว่าไม่มีการเคี้ยวเลย แต่พอเวลายืนหรือนอนพักใต้ร่มไม้ตอนกลางวัน หรือตอนเดินกลับเข้าคอกหรืออยู่ในคอกแล้ว ไม่ว่าจะนอนหรือยืน จะมีการเคี้ยวปากอยู่ตลอดเวลา ดูด้วยสายตาจะเห็นเหมือนว่าเคี้ยวปากเปล่าๆ แต่ความจริงคือควายจะสำรอกเอาหญ้าที่ย่อยมาแล้ว ออกมาสู่ปากเพื่อเคี้ยวให้เส้นใยฉีกขาดอีกครั้ง ในแต่ละวันวัวควายหมดเวลาไปกับการเคี้ยวเอื้องมากถึงหนึ่งในสามหรือแปดชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว เวลาอายตนะภายในห้าคือตา หู จมูก ลิ้น กาย เปิดประตูรับอายตนะภายนอกห้าคือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อย่างเต็มที่ ราวกับกังหันรับลมบนยอดเขา สัญญาก็บันทึกข้อมูลจากทุกช่องทางไว้เต็มที่เหมือนกัน พอถึงเวลาที่อายตนะทั้งห้าได้พัก โดยเฉพาะช่วงนั่งสมาธิด้วยแล้ว อายตนะที่หกคือใจ จะสำรอกสัญญาเก่าออกมาเคี้ยวเอื้องอย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกัน วัวควายอยู่กับการเคี้ยวเอื้องเฉลี่ยแปดชั่วโมงต่อวัน แล้วคนเราอยู่กับการสำรอกสัญญามาปรุงแต่งชั่วโมงหนึ่งกี่นาที วัวควายกลืนกินหญ้าชนิดใดเข้าไป เวลาสำรอกก็ย่อมเป็นหญ้าชนิดนั้น ใจกลืนกินอารมณ์ชนิดใดเข้าไป เวลาสำรอกก็ย่อมเป็นอารมณ์ชนิดนั้น ใจกลืนกินอารมณ์ชนิดใดมากที่สุด เวลาสำรอกก็ย่อมจะสำรอกอารมณ์ชนิดนั้นมากที่สุดเช่นกัน ตามปกติแล้ววัวควายสำรอกหญ้าออกมาเคี้ยว หญ้านั้นมักอยู่ในกระเพาะไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่คนเราสำรอกสัญญาออกมาปรุงแต่ง บางสัญญาเก่าคร่ำครึพอๆกับอายุร่างกายเลยก็มี บทเรียนสำคัญต่อไปนี้จะพาศึกษาสัญญาอันเป็นอารมณ์ที่จิตสำรอกสามอย่าง กามสัญญา หนึ่ง กามสัญญา หมายถึงความจำเกี่ยวกับอารมณ์อันน่ารักน่าใคร่ คือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ดังได้กล่าวมาแล้วในบทก่อนว่า กามคุณ แม้จะมีถึงห้าอย่าง แต่รวมแล้วก็มีเพียงอย่างเดียว คือเพศตรงข้าม คือคนที่เรารักเราเสน่หา ฉะนั้นการดูกามสัญญา จึงเป็นการเฝ้าดูภาพของคนที่เรารักเราเสน่หาผุดขึ้นในใจนั่นเอง ขณะที่ผุดขึ้นวินาทีแรกภาพนั้นจะเป็นภาพนิ่ง และภาพจะไม่คมชัดเสมือนจริง ต่อเมื่อเรารู้ไม่ทันภาพนั้นจะเริ่มคมชัดเสมือนจริง และพอเผลอใจปรุงแต่งภาพนั้นก็เคลื่อนไหวไปมาได้ ราวกับมีชีวิตในโลกของจินตนาการ ถ้าเผลอใจมาถึงขั้นนี้แล้ว ร่างกายบางส่วนก็จะเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้ว เหตุผลที่เราต้องปฏิบัติการดูจิต นอกจากเรียนรู้เพื่อดูความจริงในความเป็นสัญญาอนัตตาแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยก็คือ ดูเพื่อระงับยับยั้งตัดตอนมิให้กามสัญญาได้แสดงบทบาทตามสัญชาตญาณของเขา เพราะเมื่อใดที่กามสัญญาครอบงำใจได้ เมื่อนั้นปัญญาจักษุจะมืดบอดทันที ปฏิฆสัญญา สอง ปฏิฆสัญญาหมายถึง ความจำเกี่ยวกับอารมณ์ อันเป็นเหตุแห่งความขัดเคืองใจ ถ้าเข้าใจกามสัญญาดีแล้ว การจะเข้าใจปฏิฆสัญญาก็เป็นของง่าย เหมือนขับรถปิกอัพเป็นแล้ว การขับรถใหญ่ก็ไม่มีอะไรยาก เพราะอุปกรณ์ต่างๆก็คล้ายกัน ถ้ากามสัญญาผุดขึ้นเป็นเหตุให้หน้ายิ้ม ปฏิฆสัญญาผุดขึ้นก็เป็นเหตุให้หน้าบึ้ง เพียงแต่กามสัญญาความหมายค่อนข้างแคบกว่า คือเน้นไปที่คนที่เรารักเราเสน่หา แต่ปฏิฆสัญญา ความหมายจะครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งคน สัตว์ สิ่งของ แม้เหตุแห่งปฏิฆสัญญาจะมีอยู่หลายอย่าง แต่ที่มีอิทธิพลต่อใจมากจริงๆ ก็คงหนีไม่พ้นปฏิฆสัญญาที่มาจากคน โดยเฉพาะคนที่เรารักเราเสน่หา อย่างคำพูดที่ว่ารักมากก็เกลียดมาก เหตุเกิดของปฏิฆะที่มีอิทธิพลต่อใจ รองจากคนที่เรารัก จะเป็นปฏิฆะที่มาจากคนที่เป็นศัตรูคู่แค้นกัน อาจเพราะเคยถูกเบียดเบียนกลั่นแกล้ง หรือความขัดแย้งแห่งผลประโยชน์ ส่วนปฏิฆะที่มาจากเหตุอื่น มักมีอิทธิพลต่อใจไม่รุนแรงนัก เวลาดูจิตแบบสัญญาสาม การเฝ้ารู้เฝ้าดูก็ทำเหมือนกับดูกามสัญญา คือถ้ามีภาพของคนที่เคยทำให้เราโกรธแค้นชิงชังผุดขึ้นมา เราก็มีสติรู้เท่าทันว่า ปฏิฆสัญญากำลังเกิดขึ้นกับเราแล้วหนอ คำว่าหนอเป็นคำรำพึงที่เกิดขึ้นเอง ในขณะที่ใจเรามีสติรู้เท่ากิเลสอย่างอ่อนโยน บางท่านว่าเป็นตัวสติก็ถูกเหมือนกัน ปฏิฆสัญญาแท้จริงแล้วก็คือสิ่งเดียวกันกับกามสัญญา นั่นคือความไม่เที่ยงของเวทนา เมื่อใดที่กามคุณกลายเป็นกามโทษ หรือกามสุขกลายเป็นกามทุกข์ เมื่อนั้นโทสะหรือปฏิฆะจึงถือกำเนิดขึ้นทันที จากนางฟ้าก็กลายเป็นนางยักษ์ทันที จากเทพบุตรก็จะกลายเป็นซาตานทันที เพราะเหตุที่ราคะและโทสะเป็นสิ่งเดียวกันนี้เอง เมื่อทำราคะให้เบาบางได้ โทสะก็พลอยเบาบางด้วยเหมือนกัน เมื่อละกามราคะได้ ปฏิฆะก็ถูกละด้วยอัตโนมัติ แม้ราคะกับโทสะจะเป็นสิ่งเดียวกันก็จริง แต่ความถี่ในการเกิดขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับจริต หรืออุปนิสัยของคนคนนั้นด้วย ถ้าใครมีราคะเป็นเจ้าของเรือนใจ กามสัญญาก็จะเกิดขึ้นในใจบุคคลนั้นบ่อยครั้งที่สุด ปฏิฆสัญญาถึงเกิดขึ้นบ้างก็น้อยกว่ากันมาก แต่ถ้าใครมีโทสะเป็นเจ้าของเรือนใจ ปฏิฆสัญญาก็จะเกิดขึ้นในใจบุคคลนั้นบ่อยครั้งที่สุด เคยได้ยินพระรูปหนึ่งบอกว่า ยามใดใจท่านไม่ถูกปฏิฆสัญญารบกวน ยามนั้นมีความสุขเหมือนขึ้นสวรรค์ การละปฏิฆสัญญาจะง่ายหรือยาก ขึ้นอยู่กับปัจจัยสามอย่างเหมือนกามสัญญา หนึ่ง ปัญญา เห็นทุกข์เห็นโทษของโทสะ หรือปฏิฆะมากน้อยแค่ไหน ถ้าเห็นโทษมากก็ละง่าย เห็นโทษน้อยก็ละยาก เปรียบเหมือนเราเป็นหนี้อยู่สองเจ้า เจ้าละหนึ่งหมื่นบาท เจ้าหนึ่งดอกเบี้ยร้อยละสิบ อีกเจ้าร้อยละห้า ถ้าเรามีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาท เราก็ต้องเลือกใช้เจ้าหนี้ที่ดอกเบี้ยร้อยละสิบใช่ไหม เหตุผลที่เราเลือกใช้หนี้เจ้านี้ก่อน เพราะเราเห็นว่าเจ้าร้อยละสิบเป็นภัยต่อการเงินเรามากกว่าเจ้าร้อยละห้าใช่ไหม เรื่องโทษของกิเลสก็เหมือนกัน เราอยากละกิเลสตัวไหน ต้องพิจารณาเห็นโทษของกิเลสตัวนั้นให้มาก สอง สมาธิ คือความสุขความสงบของใจ เปรียบเหมือนการทำสงคราม ถ้าหากมีอาวุธยุทโธปกรณ์พอๆกัน ใครอยู่ในชัยภูมิที่ดีกว่า โอกาสที่จะชนะย่อมมีมากกว่าฉันใด ในสมรภูมิรบระหว่างใจกับกิเลสก็เช่นเดียวกัน ถ้าใจมีสมรภูมิคือสมาธิที่ดี โอกาสที่ใจจะมีชัยเหนือกิเลสก็มีมากกว่าฉันนั้น สาม สติ ถ้าปัญญาดีแล้วสมาธิก็ดีด้วย สติก็เหมือนนิ้ววิเศษ คือเมื่อเห็นกิเลสผุดโผล่จากช่องประตูใจขึ้นมา ก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลย แค่ชี้นิ้วก็ตายเกลี้ยงไม่เหลือแล้ว แต่ แต่ถ้าปัญญาก็อ่อน สมาธิก็ด้อย มีสติก็แค่นั้นแหละ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้หรอก ในโพธิปักขิยธรรมหมวดต่างๆ พระพุทธเจ้าจึงไม่เคยตรัสถึงสติเพียงลำพังเลย อย่างเช่นอินทรีย์ห้า พละห้า ก็ต้องมีทีมงานครบ คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา นานัตตสัญญา สาม นานัตตสัญญา หมายถึงความจำเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมาย ยกเว้นเรื่องกามสัญญาและปฏิฆสัญญา ถ้ากามสัญญาเป็นปัจจัยให้เกิดกามราคะ คือความกำหนัดในกาม ปฏิฆสัญญาก็เป็นปัจจัยให้เกิดพยาบาท คือความโกรธแค้น นานัตตสัญญา ก็เป็นปัจจัยให้เกิดอุทธัจจะ คือความฟุ้งซ่าน ส่วนความฟุ้งซ่านนั้นจะพัฒนาต่อไปอีกขั้น เป็นอุทธัจจะกุกกุจจะ คือความฟุ้งซ่านรำคาญใจหรือไม่ ขึ้นอยู่กับกำลังจิตกำลังปัญญา เช่นเดียวกันกับกามสัญญาและปฏิฆสัญญา ถ้ามีกำลังจิตกำลังปัญญามากพอ ความฟุ้งซ่านนั้นก็เป็นเพียงความคิดที่กรูกันออกจากประตูใจ เหมือนค้างคาวบินกรูออกจากถ้ำไปหากินในยามพลบค่ำแค่นั้น ถ้าเราเพียงแต่เฝ้าดูความคิด เหมือนเฝ้าดูค้างคาวบินออกจากถ้ำ ดูเฉยๆ ไม่ต้องเข้าไปมีส่วนได้เสีย เมื่อถึงเวลาเจ้าค้างคาวตัวสุดท้ายก็จะบินออกมาเอง เมื่อเราเฝ้าดูสัญญาที่บินออกจากประตูใจ โดยไม่ต้องคาดหวังอะไร วางจิตเสมือนว่าเราเกิดมาเพื่อดูสิ่งนี้ เมื่อถึงเวลา เจ้าความคิดตัวสุดท้ายก็จะบินออกมาเช่นกัน หรือถ้ายังไม่ใช่ตัวสุดท้าย อย่างน้อยจะไม่บินกรูออกมามากจนดูไม่ทันอีกแล้ว เหตุที่เรารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ เมื่อยามดูความคิดเป็นเพราะเหตุเหล่านี้ หนึ่ง ดูด้วยความหวังผล คือหวังผลในอนาคตที่จะเกิดขึ้น หวังให้ค้างคาวคือความคิดตัวสุดท้ายบินออกมาไวๆ จิตจะได้สงบ จะได้ทำสมาธิทำฌานให้เกิดขึ้น เมื่อความคิดผุดขึ้นไม่หยุด ในที่สุดเราก็เป็นฝ่ายหยุดเอง คือหยุดทำความเพียร หยุดดูจิต สอง ดูด้วยจิตไม่เป็นกลาง คือดูความคิดในลักษณะเห็นความคิดเป็นศัตรู ไม่ใช่ดูความคิดเพื่อจะเห็นความคิด เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า เรามีสมองเป็นของมีค่าเหมือนเพชร และมองความคิดเหมือนพวกหัวขโมย ที่จ้องจะมาลักเอาเพชรเราไป ยิ่งเรารักสมาธิมากเท่าใด เราก็จะยิ่งเกลียดความคิดมากเท่านั้น ยิ่งเราเกลียดความคิดมากเท่าใด ความรำคาญใจก็ยิ่งมีมากเท่านั้น พอรำคาญใจมากเข้า ก็เลยเลิกปฏิบัติ ไปดูไปทำอะไรอื่นเพลินๆดีกว่า โดนกิเลสคาบไปกินอีกตามเคย สาม ดูความคิดผิดตำแหน่ง เมื่อความคิดใดความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา เราก็เอาใจไปจดจ่ออยู่กับความคิดนั้น เหมือนเมื่อค้างคาวตัวหนึ่งบินออกมา เราก็วิ่งออกตามไปดูว่ามันบินออกไปทางไหน ดูอย่างนี้แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว และจะไม่มีทางดูความคิดทันด้วย ดูความคิดแบบตัณหาสาม จะคล้ายๆกับการดูความคิดข้อนี้ เพียงแต่ว่าดูความคิดแบบตัณหาสาม จะดูเหมือนนกบินผ่านท้องฟ้าที่อยู่ตรงหน้า เป็นนกสีอะไร เป็นนกชนิดไหน ดูโดยไม่ได้สนใจว่านกบินมาจากไหน แล้วจะบินไปที่ไหน สี่ หลักการดูความคิดที่ถูกต้องคือ เหมือนเรายืนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากปากถ้ำมากนัก อยู่ในระยะพอดีเห็นปากถ้ำได้ชัดเจน แล้วเราก็มองไปที่ปากถ้ำด้วยใจสบาย คอยดูว่าค้างคาวบินออกมาจากตรงไหน ที่ยากที่สุดก็คือ เราเห็นแต่ตอนค้างคาวบินออกมาแล้ว เราไม่เคยเห็นปากถ้ำที่ค้างคาวบินออกมาเลย ปากถ้ำนั่นแหละ คือชื่อของประตูใจหรือมโนทวาร ถ้าเราสามารถค้นหาหรือเฝ้าสังเกตความคิด จนเห็นประตูใจได้ เราจะพบว่าไม่มีการปฏิบัติธรรมวิธีไหนจะง่ายและมีความสุข เท่ากับการดูความคิดแบบเป็นยามเฝ้าดูประตูใจเลย ห้า ความต่างของวิธีการดูจิตแบบแยกเป็นตัณหาสามกับดูจิตแบบสัญญาสามมีความต่างที่ตรงนี้เองคือ ดูจิตแบบแยกเป็นตัณหาสามจะดูที่ความคิดว่าความคิดนั้นเป็นตัณหาอะไร ส่วนดูความคิดแบบสัญญาสามจะดูที่ประตูใจ คือดูว่าความคิดนั้นผุดขึ้นมาจากตรงไหน เมื่อเห็นประตูใจ เราก็จะเห็นทุกความคิด ที่สุดแห่งการดูจิตก็มีอยู่เพียงเท่านี้ คือดูความคิดจนเห็นต้นกำเนิดของความคิดคือประตูใจ การดูความคิดวิธีนี้ เป็นการดูที่ละเอียดและแยบยลที่สุด เพราะต้องใช้กำลังสติกำลังสมาธิมากกว่าวิธีอื่น ผู้รู้บางท่านกล่าวว่าสติคือตัวถ่างเวลาให้ห่างขึ้น หมายความว่ายิ่งสติมีความว่องไวมากเท่าใด เวลาก็ยิ่งเดินช้ามากเท่านั้น ข้อนี้นักปฏิบัติธรรมทุกคนคงพิสูจน์จนได้คำตอบกันเป็นส่วนใหญ่แล้ว ในเรื่องการดูความคิดแบบสัญญาสามนี้ บางคนอาจรู้สึกว่าทำไมความคิดตัวเล็กตัวน้อยมีเยอะแยะไปหมด ราวกับฝูงมดออกจากรูมากินแมลงหลังฝนตก ที่จริงแล้วควรเป็นเรื่องยินดีด้วยซ้ำ เพราะแสดงถึงความก้าวหน้าของจิตอย่างหนึ่ง เพราะปกติแล้วในการดูความคิดนั้น เราจะเห็นกิเลสระดับนายโจรอยู่สองตัว คือกามสัญญากับปฏิฆสัญญา กิเลสทั้งสองตัวนี้มีพลังในการกระชากสติ ให้หลุดลอยสูงมาก และเป็นตัวถ่วงความเจริญการปฏิบัติธรรมได้มากที่สุดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าดูความคิดแล้วเห็นกิเลสระดับนายโจรมาปรากฏน้อย หรือไม่มาปรากฏให้เห็นเลย ถ้าไม่เรียกว่ามีความก้าวหน้ามากแล้วจะเรียกว่าอะไร ถ้าเปรียบการปฏิบัติธรรมเหมือนตะแกรงร่อนทราย กิเลสระดับนายโจรสองตัวนั้น ก็ได้ถูกสติสมาธิและปัญญาร่อนออกไปแล้ว เมื่อจะกล่าวโดยสรุปในการเจริญจิตตานุปัสสนาโดยการมีสติเฝ้าดูเฝ้ารู้ความคิด ที่ผุดขึ้นจากประตูใจทั้งสามอย่างนั้น สามารถสรุปได้ว่า กระบวนการเกิดขึ้นของความคิดนั้น ในบางคราวเกิดมาจากผัสสะ คือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ในบางคราวความคิดเกิดมาจากเวทนา คือความรู้สึกสุขทุกข์และเฉยๆ ในบางคราวความคิดเกิดมาจากสัญญาหรือธรรมารมณ์ ไม่ว่าความคิดจะเกิดมาจากกระบวนการใดก็ตาม ล้วนเป็นอย่างเดียวกัน คือเกิดมาจากปัจจัย และปัจจัยที่ทำให้เกิดความคิดนั้น โดยตัวของมันเองแล้วก็มีปัจจัยอื่นทำให้เกิดขึ้นมาเหมือนกัน ไม่ใช่อยู่ๆก็เกิดขึ้นมาเองลอยๆแบบไม่ได้อาศัยปัจจัยอะไร ด้วยการเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้ นอกจากเราจะเห็นความคิดว่าเกิดมาจากปัจจัย และความคิดนั้นก็หาความเที่ยงไม่ได้เลย แล้วยังเป็นอนัตตา คือไม่ได้อยู่ในคำสั่งหรือคำร้องขอของเราอีกด้วย ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่แล้วก็ดับไป แล้วก็มีความคิดใหม่เกิดขึ้นแทนที่ วนอยู่อย่างนี้ตั้งแต่แรกเกิดมาแล้ว ในเมื่อความคิดเกิดมาจากปัจจัยและดับไปเพราะปัจจัยดับ เหมือนการขึ้นของดวงอาทิตย์ตอนเช้าและดับไปตอนเย็น ในเมื่อการเดินทางของดวงอาทิตย์ ไม่เห็นมีใครเลยที่ไปกล่าวตู่ว่าดวงอาทิตย์เป็นฉัน หรือฉันเป็นดวงอาทิตย์ ก็แล้วทีความคิดที่เกิดขึ้นและดับไปเหมือนดวงอาทิตย์ทุกอย่าง แถมยังเกิดดับเร็วกว่าตั้งหลายเท่าด้วย ทำไมจึงมีผู้หลงอยู่มากมายที่หลงไปยึดมั่นว่าความคิดของฉันหรือฉันเป็นคนคิด สุดท้ายก็ยึดมั่วๆจนทุกข์เพราะความคิด ก็ความคิดเกิดมาจากปัจจัยไม่ได้เกิดมาจากเรา แล้วความคิดจะเป็นเราหรือของเราได้อย่างไรกัน เป้าหมายหรือความสำเร็จแรกในการศึกษาเรื่องจิต หรือที่เราเรียกว่าเจริญจิตตานุปัสสนานั้น ก็เพื่อวัตถุประสงค์สองอย่าง คือเห็นความจริงของจิตที่เป็นไตรลักษณ์ และเห็นสมุทัยคือกระบวนการสร้างภพสร้างชาติ อันเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ฉะนั้นด้วยการเฝ้ารู้เฝ้าดูจิต หรือด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้อง ถ้าใครแลเห็นปฏิจจสมุปบาทที่อยู่ในฐานจิตตานุปัสสนาก็ดี หรือเห็นเป็นปฏิจจสมุปบาทอยู่ในสติปัฏฐานสี่ก็ได้ นับว่าผู้นั้นได้ประโยชน์จากการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว